HoyaImbricataRed ไม้ประดับจิ๋วจากเขตร้อน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับพืชชนิดหนึ่งที่ทั้งแปลกและน่ารักมากๆ นั่นก็คือ HoyaImbricataRed หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อโฮย่าปลากระเบนสีแดง โฮย่าชนิดนี้เป็นพืชถิ่นเดียวที่พบได้ในป่าฝนเขตร้อนของประเทศอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เท่านั้น ด้วยลักษณะใบที่แบนและซ้อนทับกันคล้ายเกล็ดปลา หรือเปลือกหอยทำให้โฮย่าชนิดนี้ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร และเป็นที่ต้องการของนักสะสมไม้ประดับทั่วโลกเลยทีเดียว มาดูเรื่องราวสุดว้าวของ HoyaImbricataRed กันบ้างดีกว่า ใบของ HoyaImbricataRed ไม่ได้ซ้อนกันเล่น ๆ นะ แต่มันมีหน้าที่พิเศษคือช่วยกักเก็บเศษซากพืช ซากแมลง หรือแม้แต่มูลของสัตว์เล็ก ๆ เพื่อให้พืชดูดซึมสารอาหารไปใช้เป็นอาหารนั่นเอง เป็นกลไกที่น่าทึ่งมาก ๆ แม้ว่า HoyaImbricataRed จะมีใบที่โดดเด่น แต่ดอกของมันก็สวยงามไม่แพ้กัน ดอกมีขนาดเล็กจิ๋ว สีแดงอมชมพู ออกเป็นช่อ และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ยามค่ำคืนด้วยนะ โฮย่าชนิดนี้เป็นพืชอิงอาศัย มันจะเลื้อยเกาะไปตามต้นไม้ใหญ่ ก้อนหิน หรือวัสดุต่างๆ ในป่า เพื่อหาที่ยึดเกาะและเติบโต HoyaImbricataRed เป็นพืชที่เติบโตค่อนข้างช้า แต่ก็อึดและทนทาน หากได้รับการดูแลที่เหมาะสม ก็สามารถอยู่กับเราไปได้นานเลยทีเดียว เนื่องจาก HoyaImbricataRed เป็นพืชจากป่าฝน โฮย่าชนิดนี้จึงชอบความชื้นในอากาศสูงมากๆ การรดน้ำที่พอดีและสร้างสภาพแวดล้อมที่ชื้น จึงเป็นสิ่งสำคัญในการดูแล ด้วยความสวยงามและลักษณะเฉพาะตัวของ HoyaImbricataRed ทำให้มันเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักสะสม แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้มันตกอยู่ในภาวะเสี่ยง ต่อการถูกคุกคามจากการลักลอบเก็บจากป่า และการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติอีกด้วย การสูญเสีย HoyaImbricataRed ไม่ได้หมายถึงการสูญเสียแค่พืชชนิดหนึ่ง แต่ยังหมายถึงการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ อันเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศป่าฝนอีกด้วย เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พืชชนิดนี้ได้ ไม่น่าจะเป็นการไม่สนับสนุนการซื้อขายพืชที่ผิดกฎหมาย การเรียนรู้และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโฮย่า และการสนับสนุนการปลูกเลี้ยงอย่างยั่งยืน มาร่วมกันปกป้องความงามของธรรมชาติ เพื่อให้ HoyaImbricataRed และพืชป่าชนิดอื่นๆ ยังคงอยู่คู่โลกของเราต่อไปนะ